ครับ ก็นะฮะเดี๋ยว
ได้ค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงนะครับพี่ชื่อพี่ชนนะครับ ก็เป็นภัณฑารักษ์ประจำอยู่ที่ SAC Gallery นะครับ พี่คนนี้คือหลิน
หลินค่ะ
คือคนหนึ่งที่ได้ Start Art Curator เมื่อปีที่แล้วนะครับ ซึ่งหลังจากทำงาน ร่วมกันเสร็จเนี่ย ก็หลินก็ได้มาสมัครมาทำประจำเลยนะครับที่ SAC Gallery นะครับ
อืม
ก็ทีมแรงงานข้ามเส้นมีทั้งหมด 3 คนนะฮะตรีธิดาคือเบนซ์อุกสินานะครับ
ลีธิดา
เต้ยค่ะ ปรสศรีนวลค่ะ
ตอนนี้ไม่ได้อยู่ไทยใช่ไหมครับ
ไม่ได้อยู่ไทยค่ะอยู่เยอรมันค่ะ
อยู่อิตาลีค่ะ
ก็จริงๆของเต้ยเต้ยยังอยู่ไทยค่ะเต้ยยังอยู่ที่ศรีสะเกษอยู่แต่ว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็จะย้ายไปที่กรุงเทพแล้วค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าลักษณะของ Start Art Curator เนี่ยที่เราคิดขึ้นมาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าโครงการนี้ผ่านนะเอาตังไปทำแค่นั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าเราต้องการ involve กับทุกคนนะครับ ที่จะแบบ เข้ามาทำงาน connect กับบุคลากรของเราเลย ก็จะเป็นลักษณะแบบที่เน้น practice ไปเลยนะฮะแล้วก็การแลกเปลี่ยนกัน ก็โดยภาพรวมเนี่ยแรงงานข้ามเส้นก็เป็น proposal ที่ ถ้าไม่ได้ติดขัดเรื่อง contract หรือเรื่องศิลปินอะไรก็โอเคมันเกิดขึ้นได้จริงนะครับ ก็ยอมรับว่าพอตัว proposal น่าสนใจอยู่แล้ว มันเป็นคอนเทนต์มันร่วมสมัยนะครับ เก่งตรงที่ว่าไปหาศิลปินที่พูดเรื่องนี้มา ได้หลายคนอยู่นะครับ มันครอบคลุมตั้งแต่เรื่องแรงงานธรรมดาไปจนถึงแรงงานที่เป็น sex worker จนไปถึงเรื่องของศาสนา คือล่อแหลมไหมก็นิดหน่อย แต่ว่าเราในฐานะเป็น contemporary gallery เนาะ เราก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องพูดออกมา
ก็อยากให้งาน exhibition ตัวเนี้ยที่เรากำลังจะทำต่อไปเนี่ยมันไปฉายในสิ่งที่ mainstream ไม่นำเสนอ
ในสื่อ mainstream เขาอาจจะนำเสนอภาพแรงงานเป็นผู้ชายวัยกลางคนที่เป็นจับกังหรืออะไรที่มันดูแบบมีความ masculine สูง ซึ่งบางทีอะค่ะเราอาจจะลืมตัวไปว่าเราก็เป็นแรงงานเหมือนกันมันคือเราพยายามจะทำให้เรื่องที่มันคนทั่วไปมองว่ามันไกลตัวกลายเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวแล้วก็มีความรู้สึกเหมือนกันว่าฉันก็เป็นหนึ่งในนั้นฉันสามารถ
ใช่ใช่ อืม
relate กับสิ่งนี้ได้แล้วฉันสามารถจัดการหรือไปช่วยแก้ปัญหาอันนี้ได้ในอนาคตอะค่ะ
พี่ก็ดีใจครับที่ร่วมส่งเข้ามาร่วมสนุกกับโครงการของ SAC Gallery นะครับพี่เชื่อว่าถ้าเราสามารถสร้าง curator ได้1คน นั่นหมายความว่าเขาสามารถทำงานกับศิลปินได้อีก 20-30 คนในอนาคต เป็นแนวคิดที่พี่โอเคมากกว่า เพราะว่าเราช่วยศิลปิน1คนแล้วมันก็เหมือนช่วยศิลปิน1คน แต่ถ้าช่วย curator 1คนก็ถือว่าได้ช่วยศิลปินไว้หลายคนนะฮะก็เดี๋ยวเราจะแจ้งผลในอาทิตย์หน้าขอให้ทุกคนโชคดีเรียนจบ ได้งานการนะครับ
สาธุ
ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองหวังนะได้กลับมาขับเคลื่อน ประเด็นที่ตัวเองสนใจนะครับ ในประเทศนี้
ขอบคุณพี่ๆมากเหมือนกันค่ะ
ค่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ะ
โอเคอันนี้ค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ
บ๊ายบาย
อันนี้ที่แบ่งช่วงเป็นเฟสเฉยๆอะค่ะว่าแบบแต่ละเดือนเรา plan กันว่าจะทำอะไรกันบ้าง
ช่วงที่เข้ามา meeting แล้วก็หลังจากนั้นช่วง production ที่บอกว่าจะเริ่มเข้ามา อาทิตย์ละอย่างน้อยหนึ่งครั้งอะค่ะ อยากให้ลองเข้ามาแล้วก็ทำงานร่วมกันกับทีมงานดูและดูว่าใครส่วนไหนของ SCC รับผิดชอบงานตรงส่วนไหน
ช่วงที่เป็น production ก็คือช่วงมีนากับเมษา ถ้าเรา มานั่ง develop plan เรื่องแบบว่าเราจะตกแต่งหรือเราจะจัดแบบ exhibition พื้นที่ตรงนั้นออกมายังไง มันจะช้าไปไหมคะ
วันเนี้ยที่เราคุยเดี๋ยวเราดู milestone ตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวจะสรุปให้ว่าอะไรที่เราทำไปได้ก่อนจะได้ก่อนส่งมาก่อนนะครับก็ทั้ง3คนจะได้ไปคุยกันด้วยว่าจะแบ่งงานกันยังไง
ก่อนหน้าที่จะมีนิทรรศการนะคะ ก็อยากให้ลองคิดเรื่องของ additional program ของเรากันเองเพื่อแบบเหมือนกับเป็นการเปิดตัว launch ตัวโปรเจกต์แล้วก็ตัว exhibition ที่จะเกิดขึ้น ด้วย
ที่เขา ไปเจอโค้ดด่าด้วย
ครับผมโอเคก็
Labor through the eyes of non-mainstream media เราจะทำเรื่องของแบบแรงงานที่คนไทยไม่ได้แบบ ไม่ได้เห็นกันง่ายๆก็เลยออกมาเป็นแบบ ห้าอย่างไม่แน่ใจว่าพวกพี่ได้อ่านหรือยังแต่มันจะมีแบบเป็นทุกคนอ่านแล้วใช่ไหมคะ
คือจริงๆมันทัชหลายเรื่องอยู่นะจริงๆแล้ว
ก็ อันเนี้ยที่มี
มันมีหลายเรื่องที่เรา หยิบมาคุยได้นะแต่ว่าจริงๆหลักๆของมันคือเรื่องของแรงงาน ที่มันยังมีเส้นแบ่ง
อืม
แล้วเราเองกำลัง crossing ตรงนี้ออกไป
ค่ะ
จากนี้จนถึงที่เราได้แสดงนะครับ
อืม
แน่นอนว่าคือเต้ยอาจจะคุยกับ artist ไปแล้วมีพอจะเข้าใจบางส่วนเราอยากทำอะไรแต่พวกพี่จริงๆพี่ก็ให้โจทย์ทีมไปด้วย
ค่ะ
ว่าน้องมาแล้วน้องต้อง ได้อะไรกลับไปอ่ะถ้าน้องมาแค่นี้แล้วน้อง
อ่า
perfect แล้วน้องไม่ต้องมาสถานีก็ได้น้องไปทำอย่างอื่น น้องมาที่นี่พวกพี่ก็อยากจะท้าทายด้วย
ค่ะ
ถ้าน้องคิดว่าอันนี้คือดีที่สุดแล้ว
อืม
เรามาดูซิว่าเราทำยังไงมันดีได้กว่านี้
อ่าน่าสนใจค่ะ
ครับ เราเพราะฉะนั้นวันนี้มันเป็น exercise แรกที่เรามา workshop กันเพื่อเหมือน unravel แบบ untie ความคิดทั้งหมดแยกออกมาแล้วก็ประกอบกันเข้าไปแล้วดูว่าเราจะสามารถแบบกลับไปคุยกับ
อืม
artist แล้วพัฒนาเขาต่อได้ยังไง
มันก็เป็นเสียงของความสนใจนะสิ่งที่เด็กรุ่นใหม่กลับมา สนใจอะไรเงี้ยซึ่งจริง ผู้ใหญ่หลายคนเองก็ไม่ได้มีความเข้าใจ
อืม ค่ะ
ยังไม่มีความเข้าใจยังเข้าใจอยู่คอมมิวนิสต์อะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่ไหมคือร้อนค่ะ
อ้าวทุกคนครับขอแนะนำให้รู้จักกับเต้ยนะครับ Start Art Season 2 ครับเย้ เคาน์เตอร์ที่ตอนนี้มันมีพวก โสีดำขาวบ้างก็ หลักๆก็เอาออกมาก็นั่งทำงานทำเคาน์เตอร์ได้ แล้วก็จริงๆหลักๆก็เลยก็คือน่าจะประมาณนี้
พี่ว่าอะไรอย่างเงี้ยมันน่าทึ่งนะแบบว่าสายตามนุษย์อะที่แยกแบบ 2D กับ 3D ได้ไปพร้อมๆกันอะหนูว่ามันน่าทึ่งมากคือแบบคนที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยได้อะตาของเขามันต้องแบบส่งผ่าน 3D อะเป็น 2D จริงๆคนเราอะมันต้องมี moment พบรักในแกลเลอรี่นะ เสา ที่แบบไม่มีความรู้แล้วอะไรก็แบบเอ้ย
แล้ว ใครเป็นคนทำเรื่องงบอะคะ
เบนค่ะ
เบน คุยกับทีมงานที่นี่บ้างหรือยัง
คุยหลักๆก็จะเป็นพี่หนิงแล้วก็พี่ชมค่ะ ก็แล้วก็มีอันเนี้ยที่เป็นตัววิดีโอคืออันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเพราะว่าเขาจะทำใหม่
แต่คิดไม่ออกอะพวกโลโก้สปอนเซอร์พวกอะไรเงี้ยใส่ไปให้หมด หลังต้องขอสปอนเซอร์ใครมาขอโลโก้เขาแค่นั้น
แปลว่าตรงนี้ของเราก็จะกลายเป็น รูป
อาจจะเป็นรูปจบก็ได้ รูป curator 3 คนก็ได้
เป็นโทนขาวดำเทา อาจจะเน้นเทากับขาวเป็นหลักเพราะว่าเราอยากจะสื่อถึงแบบเส้นที่จริงๆเราก็มองไม่เห็นถ้าเราไม่แบบไม่ลองคิดถึงมันก่อน จะมีเอาของกูกสิณาที่เขาคิดไว้ก็คือเขาอยากได้เป็นสีแดงเพราะว่าก็คือเป็นสีที่แบบเป็นมาร์กซิสมาเลยส่วนของเต้ยเขาอยากได้สีทุกสีที่อยู่ในหน้าจอทีวีแบบเวลาที่ทีวีมัน error อะค่ะ
คิดว่าเราควรออกมาแบบอันเดียวแล้วก็รวมๆกัน ดีกว่า
ใช่ใช่มันมีอันหนึงที่แบบสุดท้ายคิดด้วยกันมาก็คือ สีแทนที่จะใช้ขาวดำเทาก็คือใช้เป็นสีเจ็ดสีไปเลยแล้วให้สีแดงไม่ได้จะสีไอ้ตรงเนี้ยไปเลยแล้วก็ให้สีแดงเป็นสีที่เด่น แล้วก็วางแบบอาจจะวางเท็กซ์ หรืออะไรสักอย่างให้มันดูแบบให้มันดูมีความเป็น smoky
ช่วย confirm กับ artist ให้หน่อยได้ไหมครับว่า
ได้ค่ะเดี๋ยวหนู confirm ให้ตอนนี้เลย
ครับ
กิจกรรมสองกิจกรรมที่จะจัดเนี่ย มันเป็นอะไรบ้าง มันเป็น talk มันเป็นเวิร์กช็อปหรือเป็นอะไร
ตัวไหนนะคะ
ที่เขียนว่าจัดสองกิจกรรมเนี่ย
ตัวนี้เป็นเวิร์กช็อปหนึ่งอันแล้วก็เป็น talk หนึ่งอันตัว talk ชื่อว่า Creator Talk
แล้วต้องใช้โต๊ะเก้าอี้ไหม
ตัว talk ใช้เก้าอี้ค่ะ โต๊ะไม่ต้องใช้ค่ะ
เวิร์กช็อปเวิร์กช็อปใช้ไหม
เวิร์กช็อปเขายังไม่ได้ดีไซน์ เวิร์กช็อปยังไม่ได้ดีไซน์ค่ะพี่แต่ว่าตัว talk เราใช้แค่เก้าอี้ก่อน การติดต่อกับพี่เอล่าคือผ่านเฟซนะคะจริงๆแล้วเราไม่ควรติดต่องานผ่านเฟซแต่ว่าทำไมคะแหกทุกคนค่ะ อินมันนอกจากเป็นศิลปินแล้วเขาควรเป็นนางแบบด้วยเพราะเขาแบบสวย เนี่ยเลิศพี่ดาเขาเล่าให้ฟังว่าตัวงานของพี่เขาความเก๋ความพีคก็คือว่าชุดแบบของพระสงฆ์เราไม่มีความรู้นะครับก็ใช้คำว่าชุดของพระสงฆ์เพราะชุดของพระสงฆ์เนี่ยจริงๆแล้วมันมีลักษณะเป็นเดรสเพราะฉะนั้นแบบเอ๊ะ
อืม
การเอาผู้ชายมาใส่เดรสเอาจริงๆมันก็แบบมันก็แอบ queer อะไรอยู่หน่อยๆหรือเปล่าเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาว่าถ้าอย่างนั้นมันก็ต้องข้ามเส้นไปทางเรื่องเพศได้สิค่ะ
อืมอืม
เช็ค condition งานอ่ะเราต้องถ่ายรูปก่อนแกะก่อนเพื่อให้ดูว่าแพ็กเกจเขาแพ็คมายังไงดูแบบแพ็กเกจหีบห่อมันมีรอยขาดถ้าเป็นกล่องมันบุบไหมหรือว่ามันเป็นอะไรหรือเปล่า
อืม
มันมีปะแบบก็
เราเป็นคนซุ่มซ่ามอ่ะกลัวจะทำงานเขาพังอ่ะ
ได้รวบงานที่ออเดีย เพราะว่ามันจะมี
คือจริงๆคนทำงานศิลปะมันต้องใจเย็นไม่ใช่เหรอวะเราคือเต้ยแบบ
อืม
คนเดิมด้วย
ใจร้อนเวอร์
ของงานที่
แกะได้แล้ว
เอาเลย
ฮะ ไม่ได้แล้ว
มันไม่เหมือนอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่แกคิดมาก
วิชั่นเราถ่ายไปตอนไหนนะคะพี่
แบบแรงงานที่เราเห็นในงานเนี้ยมันก็มี element บางอย่างที่เหมือนเรานี่เราก็อาจจะรู้สึกว่าแบบเอ้ยจริงๆเราก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน
อืม
เออมัน relate ได้ใน some ways อะ
มันคือความรู้สึก relatable ในประเด็นที่ เราชอบลืมว่าเราก็เกี่ยวข้องด้วยเราชอบลืมว่าเรามีสิทธิ์เราชอบลืมว่าเรามันเป็นเรื่องของเราอะซึ่งแบบอันนี้ก็มันก็ยังเล่าในมุมมองเพศอยู่เหมือนกัน
อืม
โดยที่แบบจากตอนแรกที่คิดเรื่องแบบที่เป็นประจำเดือนอย่างเดียวตอนแรกก็คือกลัวว่ามันอาจจะเกี่ยวแค่กับแบบคนมีประจำเดือนอย่างเดียวหรือเปล่าแต่ว่า
อืม
คือนั่นแหละสุดท้ายพอมันเปลี่ยนมาเป็นอันนี้มันก็คือคิดว่าในกลุ่ม mass audience เขาน่าจะ relate ได้ง่ายกว่าการที่เราแบบยกเรื่องประจำเดือนมาเพื่อจะเล่าเรื่องแรงงานแต่ในนี้เราก็ยังพูดถึงเรื่องประจำเดือนอยู่นะแต่แบบมันเป็นหนึ่งในงานทั้งหมดใช่
เป็นโหนดหนึ่งในอืม
เราต้องมี6วิดีโอ interview ใช่ไหม
อืม
เราต้องมีแฮชแท็กให้คนเล่นใน Twitter แล้วก็3กับ4จะเป็น
ครับผม
additional program แล้วก็5ก็คือ documentary แล้วก็6ก็จะเป็นพวกแผน social media อันนี้เข้าใจถูก
ไลฟ์ทางโซเชียลมีเดียใช่เปล่าครับ
ค่ะ
โอเค
แต่คือถ้าแท่งก็คืออยากได้ตรงนี้
มีไหมคะ ขอถามเพิ่มนิดนึงว่าใจในใจอะค่ะคือแค่ไหนอยากให้มันแบบสูงมากไหมหมายถึงประมาณนี้เลยไหม
คิดว่าเป็นเท่านี้ก็ดีอะค่ะ
เดี๋ยว
ว่าขนาดงานจริงๆมันเหมือนเป็นโต๊ะที่เหมือนแบบพอดีแล้วก็ไปนั่งได้ใช้ได้
อ๋อโอเคโอเคค่ะ
ยังไงเดี๋ยวค่อยคุยกันต่อในแชทก็ได้ค่ะ
ได้ ขอบคุณมากๆอีกทีนึงนะคะที่มาร่วมฟีเจอร์กับเราขอบคุณน่ารักมากเลย
โอ้ยินดีมากเลยค่ะ
นะคะแต่ถ้ามีอะไรอยากให้เราช่วยเหลือเพิ่มเติมหรือว่ามีอะไรงงสงสัยเราสามารถติดต่อทางเมลได้เลยค่ะเดี๋ยวทางทีมช่วยกันติดต่อ
เดี๋ยวไปถามเรื่องแท่นให้แล้วก็เดี๋ยวมานัดวัน
ได้
install กันอีกทีเนาะ
ขอบคุณ
แล้วค่ะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะ กูคิดว่าไม่แต่ว่ามันมีการวัดมาอยู่แล้วตั้งแต่ต้นใช่ไหมความกว้างความยาวถูกป่ะ
ใช่มันวัดมาแล้วมัน180คูณเท่าไหร่วะ130 160
เต้นเต้น